อยากฟันดาบมากเพราะว่าเคยดูซีรีส์เกาหลีแล้วนางเอกเป็นนักฟันดาบ
เป็นนักฟันดาบ
1 2 3 4 5
1 2 3 4 3 ที่
ดีมากค่ะ
3
เก่งมากสุด
ถ้าเอาไว้เร็วไปนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ ไม้ค่ะ
วินนี่ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง
ใช่แล้ว แล้ววันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่กันที่ Mastery Fencing Club นั่นเอง ซึ่งเป็นคลับสอนฟันดาบค่ะ อยากฟันดาบมากเพราะว่าเคยดูซีรีส์เกาหลีแล้วนางเอกเป็นนักฟันดาบ
เป็นนักฟันดาบเคยดูเหมือนกันจ้ะ
ใช่ โอเคงั้นไม่เป็นนางเอกวินนี่เป็นตัวร้าย
ไม่ได้ฉันก็ต้องเป็นนางเอกเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่เราจะเป็นนางเอกกันทั้งคู่เนี่ยเราไม่มี skill มาเลยดังนั้นเราต้องขอเชิญโค้ชเข้ามาฝึกเราเลยค่ะขอเชิญโค้ชค่ะ
เออ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะรู้ค่ะว่าการมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะโค้ช
หนึ่งต้องมีอุปกรณ์รองเท้ากีฬาสองก็คือชุดกีฬาตามปกติเลยส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทางชมรมฟันดาบปัตตานีมีจัดให้ครับ
ก็คือมีให้ครบเลย
ครับ
และการเรียนฟันดาบเนี่ยคือเราจะแบบได้อะไรบ้างไหมคะ
อ๋ออย่างแรกเลยครับคือเรื่องของสมาธิสองก็คือเป็นการออกกำลังกาย
แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะในการฟันดาบนั่นก็คือชุดฟันดาบใช่ไหมคะโค้ช
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราสองคนเนี่ยขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
อ่ะแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าชุดคือแบบซับซ้อนมากๆมีหลายชั้นมากก็เลยอยากถามโค้ชว่าชุดแต่ละชิ้นเนี่ยคือมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ใช่แล้ว ใช่
ชุดแต่ละชิ้นนะครับก็คือประกอบด้วยกางเกงเสื้อครับเป็นมาตรฐานของความปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งสามารถรองรับแรงกระแทกได้สูงถึง800 นิวตันครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็รู้เรื่องชุดไปพอสมควรแล้วเนาะงั้นเรามาเริ่มบทเรียนที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะโค้ช
ได้ครับ บทเรียนที่1นะครับเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ในการฟันดาบนะครับ
ค่ะ
คือการก้าวนั่นเองครับมีทั้ง step ไปด้านหน้ากับ step ไปด้านหลังคือ step back step forward นะครับทีนี้เริ่มต้นจากการยืนครับ ยืนให้ส้นเท้าชิดกันเป็นมุมฉากหน้าเราหันไปทางทิศทางที่เราต้องการ จะเล่นนะครับจากนั้นครับก้าวขาไปข้างหน้าครับให้ช่วงก้าวอยู่ประมาณช่วงไหล่ของเรานะครับย่อลงเล็กน้อย เล็กน้อยครับ
เยอะไป
ให้อยู่ระดับที่แบบไม่ต้องเมื่อยมากให้สะดวกกับการเคลื่อนที่นะครับที่คล่องตัวนะครับทีนี้การเดินข้างหน้าก็คือการเหมือนเราเดินปกติเลยครับคือการยกขาหน้าเหยียดขาหน้าวางขาหน้าแล้วก็ก้าวขาหลังมา ลักษณะนี้เลยครับนี่คือการเดินไปข้างหน้า การเดินถอยหลังก็เช่นกันครับแต่แค่สลับขั้นตอนก็คือขาที่เริ่มก้าวก่อนก็เป็นขาหลังนั่นเองนะครับก็คือยกเหยียดขาวางขาครับ แบบนี้เป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหลังครับ แขนให้เราเสมือนกับว่าเรากำลังถือ
ถือดาบ
ดาบของเราอยู่นั่นเองนะครับ
เราก็ได้ดาบกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่รู้
ก็คือชื่อเดี๋ยวถามโค้ชก่อนว่าเขามี่เรียกชื่อเรียกไหมคะ
ใช
ดาบนี้นะครับเป็นดาบประเภทฟอยล์นะครับ
อ๋อ ก็เรียกว่าดาบฟอยล์
เราเรียกว่าดาบฟอยล์นั่นเองในการจับนะครับ กริปของฟันดาบนะครับเหมือนคล้ายๆกับการจับปืนพกเลยที่บริเวณตรงโคนดาบครับอีก3นิ้วก็คือกำไว้เลยครับประคองไว้เลยลองทำจัดท่า on guard ครับท่า on guard คือท่ายืนก่อนเริ่มต้นที่จะเดินครับใช่ครับยกดาบขึ้นมานะครับเหมือนกับถือพร้อมจะต่อสู้ครับพร้อมเริ่มครับ ดีมากครับให้9เต็ม10เลยครับ
อ๋อแล้วอีกหนึ่งคะแนนหายไปไหนคะ
อีกคะแนนต้องอาศัยความชำนาญครับ
มันต้อง
อ๋อโอเค
ซึ่งเรายังทำน้อยอยู่
ชำนาญก่อนก้าวก็เยอะแล้วโอ้โห
เออจริงเก้าเออจริงถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ครับ
อ่า
สำหรับบทเรียนที่2ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการแทงดาบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเริ่มจับดาบในท่า on guard เลยครับการ on guard มีหลักง่ายๆครับก็คือเราจะแทงเป้าไหนเราชี้เป้านั้นเลย จุดที่จะแทงสมมติจินตนาการว่ามีฝ่ายตรงข้ามกำลังยืนอยู่ข้างหน้าเราเราต้องการจะแทงตรงไหน จากนั้นเหยียดแขนครับออกไปให้สุดเลยถูกต้องครับนั่นแหละครับคือการแทงครับ1ครับ กลับได้ครับ2ครับ ครับกลับครับ3ดีครับ4ครับดีมากครับสุดท้ายครับ5ครับโอเคครับพร้อม
ได้ค่ะ
เริ่มครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4ถูกต้องครับโอเค ต่อไปทางฟันดาบเรามีท่าอีกท่านึงครับเราเรียกว่าท่า lunge คล้ายๆกับการเดินหน้าครับแต่ว่าแค่ว่าขาหลังเราไม่ได้มาด้วย
อ่า
อ่า
นั่นเองเดี๋ยวลองทำดูเลยครับแทงครับใช่ครับลองก้าวขาไปข้างหน้าครับเริ่มครับ ประมาณนี้ครับเราเรียกว่าท่า lunge นะครับ
อ่า
จบท่าได้สวยมาก
เฮ้ยกี่คะแนนคะโค้ช
9 เลยครับ
โอเคเพิ่มขึ้นมา
เก้าเก้าก็เยอะแล้ว
ตอนนี้นักกีฬาก็ใส่หน้ากากพร้อมแล้วนะครับจะให้แทงจริงเลยคือแทงตัวที่ผมเนี่ยก่อนแทงครับมีเงื่อนไขง่ายๆจะต้องเอา priority ก่อนก็คือต้องมีการเอาดาบของนักกีฬามาตีดาบของผมก่อนแล้วถึงจะแทง นะครับง่ายๆแค่นี้เอง
โอ้
คืออย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่เบาๆถูกต้องครับเริ่มจากการยืนท่า on guard กับท่าพร้อมแทงเลยแทงครับ เหยียดแขนถูกต้องเหยียดแขนให้สุดเลยครับไม่ต้องกลัวดาบ เหยียดครับ ลองอีกทีนะครับ ดีครับ สี่ไม่เจ็บครับโอเค ก่อนแทงนะครับพอผมบอกแทงให้ นักกีฬาเอาดาบมาตีก่อนแล้วกลับมาที่เดิมแล้วค่อยแทงโอเคนะครับพร้อมแทงครับ ใช่ครับหนึ่งครับ
อุ้ยเก่งอ่ะ
แทงครับ ตีดาบครับ แทงครับหนึ่ง
โอ้โห
แทงครับ
ตีน่ารักมาก
สองโอเค สามทีสาม
ดีมากค่ะ
สี
เก่งม่ากสุด
ห้าเอาอันนี้เร็วไปนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พยายามอย่ารีบนะครับถ้ารีบจะทำให้ไม่ค่อยสวยงาม
ๆเอาจะได้มี energy ไง
สองทีครับพร้อม เริ่ม หนึ่ง สองโอเคดีมากครับ
อยากจะถามโค้ชว่าบททดสอบเมื่อกี้คือพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะแบบลงประลองกันหรือยังคะคือแบบคะแนนสักเท่าไหร่
อ๋อคะแนนเมื่อกี้ให้สัก8แล้วกันครับจะมีข้อแก้ไขเล็กน้อยครับก็คือมันเป็นเรื่องใหม่ครับทีนี้ถ้านักกีฬาพยายามทำเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้มีข้อผิดพลาดที่เยอะ
โค้ชพูดรวมๆไงโค้ชพูดรวมๆไม่ได้หมายถึงใครพวกเราสองคนนี่แบบพร้อมที่จะลองแบบตัวต่อตัวหรือยังคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราไป challenge กันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ทำความรู้จักกับสนามก่อนนะครับว่ามีชื่อเรียกอย่างไรบ้างจากตรงกลางสนามไปสู่เส้นเหลืองแรกที่นักกีฬาจะต้องไปยืนครับเราเรียกว่าเส้นเริ่มนะครับทีนี้เส้นสุดท้ายคือเส้นตกครับกติกาการเสียแต้มที่1ก็คือตกเส้นสุดท้ายเสียแต้มเลยครับอย่างที่2คือเมื่อกรรมการสั่งพร้อมเริ่มนะครับจากเส้นเริ่มให้นักกีฬาเข้ามาหากันแล้วสามารถสู้แทงกันได้เลยครับคนที่ปัดดาบคนสุดท้ายแล้วแทงได้เป็นคนได้แต้มครับการชนะการแพ้กันนะครับจะกำหนดที่5คะแนนครับการสั่งจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ En garde หมายความว่าให้นักกีฬาทำท่า en garde Prêt หมายความว่าให้พร้อมครับเตรียมพร้อม Allez ก็แปลว่าเริ่มต้นครับ En garde Prêt Allez โอเคครับ1คะแนน Prêt Allez อาร์ตแทงไม่โดนครับตอนนี้แทงกลับมาได้คะแนนครับ 3-0 ครับ Prêt Allez
ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็โดนแทงตลอดเลย
อาร์ต 3-1 ครับ อาร์ตได้แต้มครับ 4-1 ครับ Prêt allez อาร์ตเข้าทำครับ 4-2 ครับ Prêt allez หยุดครับ 4-3 ครับ
4-3แล้วนะตอนนี้หรือเปล่า
ก็จะ4-0นะตามมาเป็นสองคะแนนได้เก่งมาก
Prêt allez หยุดครับ4เท่าครับ Prêt allez หยุดครับ 5-4 ครับ
เย้ในที่สุดนางเอกก็เป็นฉัน
สำหรับการแข่งขันเมื่อสักครู่ก็จบลงไปแล้วนะครับ ผู้ชนะก็คือคุณไมค์ครับ
เย้
ชนะด้วยคะแนน5-4
หนูเก่งไหมคะโค้ช
เก่งครับเก่งทั้งคู่เลยครับ เป็นไงครับแบบสำหรับการมาฟันดาบที่มัสเตอรี่
ก็ถือว่าว้าวมากเหมือนแบบประสบการณ์ใหม่ในชีวิตเลย
มันเหนื่อยนะ
ใช่สนุกแล้วก็เหนื่อยกว่าที่คิด
ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกคนอยากให้โค้ชฝากสถานที่นิดนึงนะคะ
ได้ครับสำหรับคลับชมรมฟันดาบมาสเตอรี่ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อาคารโดโรธีครับสวนบรมราชชนนีใกล้กับตลาดธนบุรีครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณโค้ชมากเลยค่ะ ที่มาสอนพวกเรา
ค่ะ ในเทปหน้าเนี่ยพวกเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆกันที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการ
ฟิตค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ทางช่อง RUSH Stories ค่ะ
บ๊ายบาย